ใช่เธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัว ว่าแผ่นดินไหว ฉันทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่
น้องคุณแม่นี่ไงนี่ไงน้องคุณแม่ เรื่องประกันเป็นไงบ้างพี่ เป็นยังไงบ้าง เข้าใจไหม
เดินไปพร้อมกัน
อืม
ฉันไม่ต้องการใครอีก
ชอบเธอแล้วใช่ไหม และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่ไหมอยากจะพูดก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดนะและสักวันจะดี
เพื่อนมีเฟซทุกคน
คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
ห้าแบบสิบเท่าไหร่สิบชิ้นเอง ต้องเก็บให้ได้สี่สิบ ตีพร้อมกันก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เลือดสาดเหมือนกันนะ โดนคอมโบ
ใจลอยไปที่ไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้
หินเหล็กพิเศษขายได้เปิดเปิด เราตีหลายๆตัวยังไม่ไหวนะเพื่อนๆนะ
นั้นก็มาเต้นรำกัน
สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะสวัสดีครับ
ต้องรีบนอน ลันไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อน
ดี นี่พี่เขาจะเอาไม้ให้แล้วไม่ต้องไปตีแล้ว เจอกันตรงไหนอะ ผมล่าให้แป๊บอ๋อโอเค
รักเธอ และคงไม่นานและคงจะมีเวลาดีดีให้สองเราไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้
ที่เข้าทุกวันอ่ะมีไหม ก่อนหน้านั้นอ่ะ ดูแค่นั้นก็รู้แล้ว
เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่
เมื่อเราใกล้ จน อยากจะหยุดหายใจ ใกล้ จน
อ๋อมันมีมันมีต่อกันค่ะ รู้ได้ไงคะ อ๋อโอเคครับพี่
ใครที่มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะเธอมีใคร คิดกับเธอฉันเดียวกันกับฉัน ฉันเองคงทนไม่ไหวแบบในเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็น
มองตาก็ยังไม่น่าจะใช่
ทำไมอ่ะ
ตอนที่เธอยิ้มมา จะน่ารักไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารัก
ฮัลโหล นี่ไงแค่นั้นแหละมีสตรอเบอรี่สตรอเบอร์ใจ
มาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูแลเข้าใจก่อน หากใคร
ใจลอยไปที่ไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ กสักวันจะได้ไหม Oh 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 yeah หยุดน่ารักสักใจ Hey hey รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา
ขอตีเอาไม้กันนะ
เขาขึ้นและเดินขยับจนเบียดชิด
อย่าเป็นภาระค่ะ เอาเหรอ แล้วไม่มี เอ เค เอ หลายชื่อจังวะ
ใจ จะเร็วจะช้าแค่อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามัน
มีใครอยู่บ้างครับ ฮัลโหล
อารมณ์สุดท้าย
พี่ลงร่างพรไอ้ลงร่างพรมาอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ
หากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ
อยู่เปล่าฮัลโหล เครียด
ก็ขอให้มีแต่คำว่า
ลงลงไป มันจะมี
ก็ไม่รู้เริ่มขึ้นตอนไหน But I wanna make you smile เธอที่ฉันเพิ่งได้รู้จักทำให้ใจฉันเต้นไม่ถูก เริ่มจะ
มาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ที่ทำไปนั้น
คำธรรมดาทำฉันเพลอลอยหลุดไปทุกครั้งที่ต้องลาทำใจฉันวุ่นวายให้ถึงพรุ่งนี้
รับไอเทมนี่ไง
มีคนห่วงใย นอน เล่นไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนใคร ฟังเพลงที่ริมหาดและฟังหัวใจ โอ้ ฮัลโหล ไปวันวันให้ใจมันสั่น
อืม อันนี้ดูภาคอะไรเนี่ย
วันวันแต่มันก็ดีเหมือนกันดีกว่าที่คิด
ดูได้ดูได้หมดอะแต่อันนี้ ถ้า stream อยู่ก็อาจจะไม่ได้อ่าน
ต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน คำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉัน
ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมยังไง โอเค เขาคิดว่าให้สวรักษ์มาเล่นแล้วไงเขาก็ไม่เข้าแล้วไง
รอ แววตาที่เธอมอง
เขามารยาทดีไหมล่ะ
ทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่คำที่ไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
ใกล้ จน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น
อืม
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญมาเจอฉัน และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never had.
นี่ เราถามเขาเลยนะเขา stream ด้วยกันนะนี่ค่ะ โกหังเรียก
ก็ยังไม่น่าจะใช่
เพราะถ้าเราจะมาเรียก โมกุลว่าพ่อทำไม
จะน่ารักไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารัก
แล้วโกจะเข้าใจไหม
ย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไป
หมายถึงว่าต้องดูตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ โอ้โห
ตาตอนฉันข้างเธอฉันยัง
ทำไมอ่ะ
ฟังเธอเท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญมาเจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วย
ขอบคุณทุกคนที่
เพราะเธอยัง
ดูกัน
เหมือนจะตายก็
มาเจอคนใจดีอีกแล้วนะหวัดดีพี่สักกลินนะคะหวัดดีพี่ อรชนด้วยนะคะพี่สวัสดีครับทุกคน
คงจะได้ไปต่อให้เมาแค่ไหน
อี พี อะไรเก้าเหรอ
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอ
แบบที่เราไปเล่นกันปะ
ใกล้ๆบ้าน
อย่างนั้นนะโคตรมัน
มันคงพูดยากเกินไป
ไม่หนูหนูเข้าใจพี่ออยนะเว้ยคือพี่ออยไม่ใช้ไม่ได้ใช้อะ
คืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามัน
เป้ดิงจะล้นไหมเนี่ยเก็บแต่ของเนี่ย เวลมั่งเวลมั่ง
เราจะไปพร้อม
ไปขึ้นตอกตอกต่อ
ที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ
เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ให้นะ
ฉันคิดว่าคงได้เธอเราได้
เขาคิดว่าให้สวรักษ์มาเล่นแล้วไงเขาก็ไม่เข้าแล้วไง
แววตา
เขามารยาทดีไหมล่ะ
ทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่ ไม่เคยมีใครเลยทำฉันเป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิต เดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่รักฉันจะรักก็ไม่สนฉันจะสนก็ไป ยว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ มีรอยยิ้ม และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่ไหมอยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนนี้แก้ที่ดู
สวัสดีทุกคน
สุดท้ายเธอก็รู้ เห็นเธอคอยมากวนจนต้องรักเพียงแค่เธอคนเดียว บอกไม่ถูกมันคือความรักใช่ไหมแต่แบบว่าบอกไม่ได้แต่มันก็
เราคันหูมาก ทุกคน เอาไปไหนวะ
จะน่ารักสักวัน
เอาเชียร์หงส์เหรอ เชียร์ลิเวอร์พูลเหรอ
ถูกแล้วไง ถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากมีใครมาขั้นกลางใครอยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนต้องการใครอีกเป็นดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจเลยไม่มีสิ่งใดสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนเดียวเมื่อเส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสีเทาๆจะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจฉันก็สุขใจ เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะเป็นสี เทาๆจะปลดปล่อยความเหงา
อืม
ให้ใจเราแนบใจกัน ถ้าไม่
เป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้
จะเดินไปพร้อมกัน ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี
มอรอย
ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่จะ
เวลกันทุกคน
ใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัว
อะไรหายนะ
ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าเธอฉันคิดไปเกินกว่านี้เธอ
น้องจุดวาร์ปน้องอยู่ตรงไหนอะ
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไป
โอ้ เราเราจะไปชั้นสองเหรอ
ทำให้ใจลอยไป
And I feel oh, when you with me มันช่างพอดี When you With me and I feel กัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางคอยอยู่ข้างๆกันไป
วันนี้มาเวลตัว hunter ครับ มาเวลใหม่ครับเพื่อนๆ
เธอไม่คิดจากน้ำลายของใครต่อใคร สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดี ทั้งที่เธอไม่ดูเพราะเธอให้เธอได้ดู เธอก็ดันรู้ดีว่า
ไม่ไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคนจนไปไหน
ซอจอยไม่ว่าง
ชอบเธอแล้วใช่ไหม
แกขับรถหนูเป็นหลานซอจอย โอเคค่ะ
และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่
อ๋อ แสดงว่าหนูดูผิด
ไหม อยากจะเป็นใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนา
ฉันรักเธอมาตั้งนาน
น ร่างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ทั้งตัว
ไม่แน่ใจนะกลับเมืองนะ เราต้องอาจจะต้องข้ามไปเข้าเมืองก่อนฟึบตอนนี้ยังไม่เข้า
เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยน
รู้ละ
สี
ฝั่งนู้น
ไป
ฮะ เวลแรกครับน้องชายมาดิ
ทอดยาวเหลือเกิน หัว
เนาะ
นี่คือฉัน ชอบเธอแล้วใช่ไหม และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่คนนี้แก้มที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งเธอเป็นอย่างนี้จะยิ่งน่ารักขึ้นกว่าเดิมรู้ไหม baby
เก็บไว้ เก็บไว้เธอผู้เดียว
น้อยค่อยๆเป็นภาพลางๆในคงรักนั้นกำลังก่อตัวอยู่ที่ใจฉันและใจคุณแล้ว เก็บความรู้สึกไว้สักวัน
ใช่ เอ่อ เคยถามแล้วมันบอกว่าเสือก ไม่ใช่ล้อเล่นมันพูด
จะไม่คิดไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉัน
ตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่คำธรรมดาทำฉันเพลอลอยหลุดไปทุกครั้งที่ต้อง รู้ไหมว่าฉันทำตัวไม่ถูกอยากได้เธอมาเป็นหมาบัวเพียงสบตาจับเวลาแค่ไม่นานโตมา
พี่ อย่างกิวแดนกิวลาบูบูอะไรคนเยอะมาก
ที่มีเธอคงจะสดใส
โอเควันนี้เอาใหม่พี่วันนี้มาเต็มสูบแล้วมั้งวันนี้เห็นกลับกันมาเยอะแล้วเนี่ย จะสูตรเลยนะ เออ feel feel นั้นนะ
ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสี
อะไรครับเนี่ย
ทอดยาวเหลือเกิน
โอ้ยอัคร นี่มันป้องกันสีใส่นี้ก่อน
ใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้
สวัสดีพี่อัตนัยครับ สวัสดีพี่จอยอีกทีหนึ่งครับ
เธอเคยเป็นเหมือนฉันไหม เวลาตกหลุมรักใครมันจะ เคย
เป็นน้ำฉันก็รักถ้าเธอรักฉันจะมาเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนเธอไป
ที่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อน หากได้มองนะ คือเธอนั้นน่ารัก ขนาดนั้น
แซวเล่นแซวเล่น
ก็รักจะยังเป็นน้ำฉันก็รักถ้าเธอรักฉันจะมาเธอไว้ด้วยใจ
เขาเขาเขาเป็นปฏิทินเหรอ
เคยมองเธอน่ารัก
เป็นปฏิทินเปล่า มีนาคมสิงหาคม
ชอบเธอแล้วใช่
เฮ้ยสวรักษ์มองโบอ่ะ
พูดใคร แต่จะไม่
ทำไมพี่ชายโหดจังครับ
Just one thing would you mind อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่
เล่นนะ ก็ ใช้ skill การไอ้นี่นิดนึงอ่ะ เออ
คนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนเตียเกือบชิดหน้าต่าง เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่
วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นที่ยังไม่เคย ฉันก็ยังไม่เคย ไม่รู้มันเป็นยังไง ที่
แต่เขียนแมนยูเขามีเสื้อดำด้วยนะ
ไป โอ้โหเธอเธอ
สีฟ้าก็มี เอ้ยน้ำ
ไม่น่าจะใช่ หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา เธอน่ารักไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้นี่แค่ฉัน
แม่เซนค่ะ
แต่เธอก็ทำให้ฉัน
สวัสดีแม่เซนนะคะ
หัวใจแม้โลก
เวลคัมค่ะแม่
ทุกวัน ต่อให้ใครจะร้อนยังไง
เราต้องไปขวามือปะ หรือว่าซ้ายนะ ที่เสาหลักบอกเสาหลัก แพย่อนแล้วไปซ้ายหรือว่าอะไรนะ แพย่อนลงไปแบบหนึ่งแล้วไปซ้ายใช่ไหม
ให้อีกครั้งหนึ่ง ว่า ลาดีดาดาดีวิชา ปาปาลาปีตะหน่วยตะปีชิ
ข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสี ไป ทอดยาวเหลือเกิน
ไม่มองไกลแค่หันมามองกันใจดี
นี่ถามพี่เขา
ถ้าหากจะ
เนี่ยเดินมาถามพี่เขาแล้วเปลี่ยนจ็อบตรงไหนคะ อาชีพไหนคะ
และเธอ
ที่ไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสัก
กระโปรงเอฮัลโหลเก็บดิ เออ
ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าแค่อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามัน
ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกไม่ถูกอยากได้จะมาเป็นมาบัวเพียงสบตาเธอเวลาแค่ไม่นานตกมามาแค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว
โอ้ นี่ไง
เธอจากการที่เธอมองตา
โอเค ฮะ
แค่อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before แค่อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกกับฉันได้ไหมเธอ
พี่ออนครับหวัดดีพี่เบนซ์ครับ
ก็คงไม่
หวัดดีพี่วีสรุตเบนซ์ครับ
เข้าใจ
หนูจะจ้างใครมาทำให้ได้บ้างวันเนี้ย
ไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง ที่ ใกล้ เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป ใกล้เกิน มันคือความรักใช่ไหม แต่แบบว่าบอกไม่ได้ แต่มันก็รู้สึกดี บางทีก็ห่วง บางทีก็เศร้า บางทีก็เหงาภาพเธอคอยมาป่วนทำไงล่ะทีนี้ฮะแต่มันก็ดี
มุมซ้ายก็น่าจะเป็น
ตั้งใจฟังให้ดีว่าฉันรักชดานาดีชูเชแต่ถ้าวันนี้ไม่พร้อมก็มาได้
ปิด
ไม่เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักผู้จักและใจกัน
ในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาด้วยความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ
ใช่
อวดใคร แต่จะไม่ทำให้เธอนั้นหวั่นไหว
ทำไมพี่ชายโหดจังครับ
Just one thing would you mind อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เวลาฉันคนเดียว
นี่เขาจะส่งลิงก์ไปเทรดลิงก์กาวเหรอ
เวลาเธอนั้นมองใครก็กลัว
อ๋อเคยแอบดูเขาอาบน้ำด้วยเราร้ายจริง
เธอแล้วฉันก็ชื่น
ๆเราเป็นคนแบบไหนเนี่ย
ที่มีเธอคงจะสดใส
ฮะ
แค่มีเธอมาใกล้ชิด
เอาเราไม่อยู่ใกล้กันจะจะบัฟยังไงอะ ใครนะ
ชื่นช่ำหัวใจแม้โลกเปลี่ยนไป
ฮะ
ทุกวัน ต่อให้ใครจะร้อนยังไงแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น
กดครับ มอนสเตอร์
เราคู่กัน
แล้วเราไปรู้ได้ไงว่าของเขาใหญ่อะฮะพี่จอย
แม้ว่าเราจะร้อนสัก
อ้าว ไม่เกี่ยวนะ <coughs> แค่ชอบแค่ชอบสีเสื้อเฉยๆถ้าผมผิดผมขอโทษเฉยเลยคืออะไรครับเนี่ยบอกหนูหน่อยได้ไหม ย้อนหนึ่งตรงไหนอะ ไปไงคะ ใช้ปั๊มเบิ้ลเลยจะไว
ก็เพิ่งเข้าใจ กับคำว่ารักไป ใจบางเหมือนจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้
เราก็เพราะดีนะเนี่ยเพิ่งรู้ตัว นั่งฟังเพลินเหมือนกันนะเนี่ย
ทำให้ใจลอยไป
ทุกคน ตำรวจมา
ลอยหลุดไปทุกครั้งที่ต้องลา ทำใจฉันวุ่นวาย ให้ถึงพรุ่งนี้เลย
เห็นไหม หนูอยู่ ฟาร์มแล็กอยู่ค่ะพี่ นี่แหละรอรอวอ ทุ่มทุ่มหนึ่งห้องบนน่าจะเล่นอยู่นะ เก็บตังเก็บของ
ลองรู้จักพูดถึงและใจกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกิน
ทำตัวแล้วนะ ชุดผมร้อยแปดห้าหลบทั้งตัวแล้วนะ หมดไป ร้อยกว่าบาทเมื่อวาน
ไม่รู้ว่าเธอฉันคิด
ใช่
เกินกว่านี้
เขาเรียกหนูน่ารักอะชอบอะเขาเรียกว่าน้อนไปไหน น่ารักปะทุกคน ทำไมทุกคนเงียบวะในทีเอสอะฮัลโหล เขาเพิ่งเวลเก้าเองนะ พี่ก็ทำบาปเขาเกิน
แววตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่มองตา ก็ยังไม่น่าจะใช่
ว่าไงคะพี่ ได้ตัวแม่มาแล้ว โอเคครับพี่
ไม่เคยมองเธอน่ารักแบบ
ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันก็มองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือหวานเย็นแต่ร้อนข้างในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะไปพร้อมๆ
แล้วไม่มีแล้ว ให้เขาไปหมดแล้วเขาเติม point เติมอะไรซื้อของกันเองแล้ว